ค่ะ
อืม
หนูเป็นคนที่ขี้ร้องไห้อยู่แล้วด้วย
อืม ตัวตนของเราในสายตาของคนอื่นบ้างล่ะ พระแพรคิดว่า พระแพรที่วางตัวอยู่ในบ้าน ในสายตาของน้องๆเพื่อนๆพี่ๆเนี่ยเขามองว่าเราเป็นคนยังไง
เหมือนครูรักจะเคยให้พูด แล้วก็หนูก็จำได้บ้าง ก็ คือทุกคนจะบอกว่าหนูเป็นคนที่มาปรึกษาได้ง่ายคุยง่ายค่ะ
อืม
แล้วก็ แล้วก็จะ ง่ายๆอะค่ะ คือแบบจะสบายๆ อารมณ์ที่น้ำแข็ง คือไม่ค่อย ไม่ค่อยจุกจิก ไม่ค่อยจู้จี้อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เลยจะเลยจะชอบไปสนิทกับฝั่งผู้ชายมากกว่า เพราะเขาไม่ค่อยจุกจิกจู้จี้
อื
หนูก็เลยจะเป็นประมาณนั้นก็คือโอเค
ม
ไม่ชอบจุกจิกจู้จี้ ไม่ชอบไปแบบ เหมือนกับอารมณ์ความเป็นผู้หญิงในตัวหนูมันน้อยกว่า ถ้าไม่นับเรื่องเซนซิทีฟนะคะ
เออนั่นสิพี่กำลังมองว่ามันมันขัดขัดกันอยู่นะเพราะว่าผู้เซนซิทีฟมันก็คืออารมณ์แบบผู้หญิงผู้หญิงเลยนะ
ถ้าไม่นับเรื่องนั้นนะ คือหนูอะอ่อนไหวง่าย แต่หนูไม่ใช่คนจู้จี้จุกจิกเหมือนที่แบบผู้หญิงเขาชอบเป็นอย่างเงี้ยค่ะ ใช่
แล้วตัวของพระแพงจริงที่ยังไม่มีใครได้รู้ล่ะมีมุมไหนในตัวเราไหมที่แบบว่าเนี่ยฉันแต่ว่าคนอื่นอาจจะไม่เคยสังเกตข้อดีอ่ะข้อดีก่อนก็ได้
เหมือนวีคที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ หนูก็จะเป็นคนบ้าๆบอๆ หนูคุยกับคนง่าย
อืม
ไม่ค่อย ไม่ค่อยแบบไม่ค่อย ไม่ค่อยคิดเล็กคิดน้อยค่ะ
อืม
เป็นคนไม่ค่อยคิดเล็กคิดน้อย แล้วก็ไม่ค่อยเก็บ เก็บรายละเอียด
อืม
ในเรื่องที่แบบไม่ควรจะเก็บ หนูก็จะไม่ค่อยเก็บ
อืม
แต่ถ้าข้อเสียก็คือจะเป็นคนที่แบบหนูพูดไม่คิด
พระแพรเป็นคนพูดไม่คิดหรอ
หนูเคยพูดอะไรทำให้นัตตี้เสียใจอย่างเงี้ยค่ะ คือเหมือนกับ
อ๋อ
ถ้าไม่พอใจน้อง หนูก็จะเรียกมาว่าเลย แล้วหนูก็จะจบแค่นั้น
นั่นเป็นเพราะเราเป็นคนตรงหรือเปล่า
ด้วยค่ะ
อืม
คืออาจจะเป็น มันน่าจะเป็นข้อดีแล้วก็ข้อเสียด้วย
อืม
คือข้อดีก็อาจจะเป็นว่าจะไม่ผิดใจกันอีก ก็คือถ้าจบ ถ้าหนูจบ จบตรงนี้แล้วโอเคเข้าใจกัน หนูก็จะไม่มีอะไรบาดหมางกับน้องอีก
อืม
แต่อาจจะเป็นข้อเสียก็คือว่าถ้าหนูพูดตรงไปน้องอาจจะรับไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะ
อื มกีนี้มีแพลนมาละมีเรื่องที่ว่าสนิทกับเพื่อนผู้ชายมากกว่าแล้วก็มีเรื่องอาจจะมีปัญหาแบบว่าทะเลาะเบาะแว้งกับเพื่อนในบ้านนิดหน่อยนะคะแต่ว่าเดี๋ยวช่วงหน้านี่แหละอยากจะให้ป้าแพรนะคะมาเล่าถึงประเด็นต่างๆลงในดีเทลกันมากขึ้นก็แล้วกันนะคะรวมถึงเรื่องของพระเอกพระเอกคนไหนนะคะเดี๋ยวต้องมาติดตามที่ว่ามีข่าวว่าเอ๊ะไปตามเฝ้าเธอถึงที่คอนเสิร์ตเลยจะเป็นยังไงนั้นสักครู่เดียวกลับมาติดตามค่ะผู้ชายผู้หญิงมันอาจจะมีเรื่องของความเหมาะสมอยู่ตรงกลางที่เราต้องพูดถึง
ค่ะ คือหนูจะไม่คิดอย่างเงี้ยค่ะ การกอดของหนูไม่ใช่กอดแบบชู้สาวนะ
อืม
คือหนูกับมาสัญญากันไว้ว่าไม่ว่าเรื่องอะไรบนโลกเนี่ยจะคุยกัน
เอาละค่ะ ก่อนที่เราจะไปพูดคุยกับผ้าแพรกันต่อนะคะ ตอนนี้ออมก็มีข่าวฝากจาก True Online High Speed Internet by True Online สี่ถึงสิบหก เมก เริ่มต้นเพียง ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท พร้อมฟรีค่าโทร True Move ตามแพ็กเกจ และพิเศษฟรี Wi-Fi Router สมัครง่ายๆเพียงโทร หนึ่งหกแปดหก ติดตั้งรวดเร็วภายใน สาม วัน อยากเช็คข่าวสารผ่านเน็ตเกี่ยวกับนักล่าฝันให้เร็วจี ต้อง True Online High Speed Internet by True Online นะคะ เอาละค่ะ และตอนนี้นะคะออมว่าเราก็น่าจะพร้อมและจะพูดคุยกับผ้าแพรกันต่อนะคะ ในประเด็นที่ต้องบอกว่าเรื่องนี้อาจจะเป็นเรื่องที่ใหญ่ที่สุดที่คนพูดถึงหนูก็ได้นะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการที่ผ้าแพรเนี่ย สนิทสนมกับเพื่อนผู้ชายในบ้าน มากกว่าฝ่ายหญิง อันนี้คือเรา เลือกที่จะสนิทเองหรือเปล่า เพราะว่าเมื่อกี้นี้ผ้าแพรก็ได้พูดถึงแล้วว่าผ้าแพรเนี่ยเป็นคนที่ชอบที่จะมีเพื่อนผู้ชายมากกว่า
ด้วยความที่ ฝ่ายผู้หญิงอย่างเงี้ยค่ะถ้าไม่มีเจ้แล้วที่เหลือคือน้องแต่ถ้าฝั่งผู้ชาย
อืม
อย่างพี่ต้นอย่างนี้คือ แพรสนิทกับพี่ต้นตั้งแต่ตอนร้อยคนแล้วค่ะ
อืม
พี่เบนอย่างเงี้ยค่ะก็คือสนิทเพราะว่าสนิทกับมาร์คเหมือนกัน
อืม อืม
แล้วก็คือคุยกัน แล้วคืออายุก็พอๆกันนะคะเพราะว่าสิบเจ็ด
อืม
สิบแปด สิบเก้าก็จะอยู่ในกลุ่มเดียวกันแต่คือพอน้องผู้หญิงปุ๊บก็จะลงไปเป็นสิบห้าเจมีนก็จะเป็นยี่สิบสองอย่างเงี้ยค่ะ
อืม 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 อืม
มันก็เลยมันมันห่างอะค่ะ
อืม
คนที่อายุไล่เลี่ยกันก็จะมีประมาณนี้
ค่ะ
ยิ่งเป็นพี่ต้นที่เพื่อนกลุ่มเดียวกันยิ่งคุยกันรู้เรื่องมากที่สุดอย่างเงี้ยค่ะหนูก็เลยจะไปสนิทกว่า
อืม อืม อืมเรื่องสนิทสนมเนี่ยไม่เท่าไหร่แต่เรื่องที่ โดนเนื้อต้องตัวกันกอดกันขึ้นไปนอนบนเตียงเดียวกับเขาหรือว่าพิงกันบนโซฟานอนตักพวกนี้ล่ะ
คือหนู หนูเป็นคนไม่คิดนะคะ คือหนูเห็นว่าทุกคนเป็นเพื่อนก็คือเพื่อน
อืม อืม อืม
คือหนูแบบจะไม่ได้คิดว่าโอเค เพื่อน เพื่อนผู้หญิงแตะได้เพื่อนผู้ชายแตะไม่ได้คือหนูจะไม่คิดอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
รู้สึกว่าเพื่อนก็คือเพื่อนเท่ากันหมด
ผู้ชายผู้หญิงมันอาจจะมีเรื่องของความเหมาะสมอยู่ตรงกลางที่เราต้องพูดถึงงั้นเดี๋ยวไล่ไปทีละคนละกันถ้าอย่างนั้นนะคะ คนแรกคือมาร์คที่ผ้าแพรสนิทด้วยมากที่สุดใช่ไหมในบ้านนะคะก่อนที่ต้นจะเข้าไป ก็เราก็จะเห็นว่าผ้าแพรอยู่กับมาร์คบ่อยมีกอดกันบ้างอะไรกันบ้างวันที่มาร์คออกเราเห็นว่าผ้าแพรเสียใจมากจนแบบหลายๆคนเนี่ยเป็นห่วงมากเลย ลองเล่าเหตุการณ์แล้วก็ความรู้สึกตรงนี้ให้ฟังหน่อยสิคะ
คือ คือมาร์คคือตอนที่เข้าสิบสองคนนะคะ
อืม
หนูก็ดูแล้วว่าไม่สนิทกับใครเลย
อืม
แต่พอเห็นมาร์คหนูก็โอเคมีมาร์คโชคดีมากเพราะว่าตอนร้อยคน คุยกับมาร์คคือสองวันสุดท้ายตอนที่อยู่ร้อยคนนะคะมาสนิทกับมาร์ค
อืม ค่ะ
ก็คือคุยกันแล้วหนูก็แบบมารู้ว่าเขาอายุสิบเจ็ดเท่ากันก็เลยแบบโหยเจ๋งมากแล้วพอเข้าบ้านก็เป็นคนเดียวที่เกิด
อืม
คือเกิดปีเดียวกันจะมีปอด้วยแต่ว่าตอนนั้นหนูยังไม่รู้
ค่ะ
หนูก็เลยคิดว่าโอเคมีมาร์คแล้วคือเกิดใกล้กันมากกุมภามีนาอย่างเงี้ยค่ะ หนูก็เลยโอเคเป็นเพื่อนที่สนิทที่สุดอยู่แล้วด้วย
อืม
เราก็เกิดปีเดียวกันคือปรึกษากันได้ทุกเรื่องเนี่ยค่ะคือมาร์คมีอะไรมาร์คก็เล่าหนูมีอะไรหนูก็เล่า
อืม อืม อืม
แล้วมาร์คเป็นคนที่แบบรับฟังได้ดี
อืม
แล้วก็ ก็เหมือนทุกคนค่ะคือหนูเขาหนูคิดว่าเขาเป็นเพื่อน การกอดของหนูไม่ใช่กอดแบบชู้สาวแล้วคือกอดโอเคให้กำลังใจแค่นั้น
อืมอืมมาร์กออก แล้วหนูเสียใจมาก
มันเป็นอารมณ์ว่าแบบหนูคิดไว้อยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเขาทำตัวแปลกไป
อืม
จู่ๆก็มาบอกรักทุกคนมาโต๊ะกินข้าวอย่างเงี้ยหนูก็
อ่า
เป็นอะไร เหมือนเหมือนเหมือนยิ่งสนิทยิ่งยิ่งรู้ยิ่งรู้สึกแล้วหนูเคยไปถามเขาว่า วีคเนี้ยจะยังอยู่ใช่ไหมเหมือนหนูรู้สึกว่าเขาจะออกอะไรเงี้ยเขาก็แบบมันก็ต้องขึ้นอยู่กับคนโหวตอารมณ์นี้แล้วหนูก็แบบพอเขามาพูดเงี้ยหนูก็ยิ่งแบบ
อืม อืม อืม
ว่าแล้วอย่างเงี้ยค่ะแบบ
อืม
ว่าแล้วต้องออกแล้วไหนบอกจะบอกกันทุกเรื่อง
อืม
คือหนูกับมาสัญญากันไว้ว่าไม่ว่าเรื่องอะไรบนโลกเนี้ยจะคุยกันเพราะเพราะจะสนิท
ค่ะ
ไม่ว่าอะไรต่อให้สนิทกับพี่ฝรั่งมากกว่าแต่ก็คือก็จะคุยปรึกษาปัญหากับปัญหากันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สองอาทิตย์ที่เรา รู้จักกับมาร์คตั้งแต่ร้อยคนมาถึงเข้าบ้านมันทำให้เรารู้สึกสนิทใจกับเขามากขนาดนั้นเลยเหรอที่ต้องเปิดใจว่าเฮ้ยเราต้องคุยกันทุกเรื่อง
เหมือนกับ เหมือนกับไปให้คือร้อยคนก็สนิทกับเขาแล้วพอมา
อืม
มาเข้าบ้านเนี่ยค่ะ ทีแรกๆก็ยังไม่ได้คุยก็ยังไม่ได้คุยแบบทุกเรื่องขนาดนั้นแต่ว่าพอมาปลายปลายอาทิตย์อย่างเงี้ยหนูรู้สึกว่าเหมือนกับว่า เราก็มีอยู่แค่เนี้ย
อืม
ถ้าไม่รักกัน มันก็คงมันก็คงไม่ใช่แหละแล้วหนูก็คิดว่า
อืม
เขาเองก็รักทุกคนเหมือนที่แบบเหมือนที่ทุกคนก็รักกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
หนูก็เลยโอเคสนิทใจแล้วหนูคิดว่าถ้าจะต้องอยู่กันเป็นนานๆหนูก็โอเคขอเพื่อนคนนี้เป็นเพื่อนสนิทหนูละกันเพราะว่าอายุไล่เลี่ยกันน่าจะคุยแล้วเข้าใจกันมากที่สุดเพราะว่าร้อยคนก็โอเคเขาเข้าใจหนูแล้วหนูก็เข้าใจเขา
อืม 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 อืมอืมอ่ะนี้มาร์กออกไป ถ้าแพ้ก็เสียใจอยู่พักหนึ่งแต่แป๊บเดียวเพราะว่าก็มาสนิทกับเบนต่อ
ใช่ค่ะ
อ่าฮะเบนเขาช่วยปลอบใจเรา หรือเปล่าคะทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่าเปิดใจกับเขามากยิ่งขึ้น
ใช่ค่ะ
อืม
คือเหมือนตอนนั้นก็ เป็นสามคนเป็นพี่เบนเป็นมาร์คเป็นหนู
อืม อืม
อะไรอย่างงี้ที่แบบว่า แต่ตอนนั้นก็คือยังไม่ค่อยสนิทกับพี่เบนมากเท่าไหร่ก็สนิทกับมาร์คมากกว่าแต่ก็คือโอเคเวลาไปไหนก็โอเคมีพี่เบนด้วย
อ่ะ อืม
แต่พอเหมือนกับมาร์คไม่อยู่แล้วพี่เบนก็รู้ว่าหนูก็สนิทกับมาร์คเนี่ยค่ะก็คือจะมาปลอบ
อืม
คอยมาแบบโอเคไม่เป็นไรนะอะไรเงี้ยแล้วยิ่งพอมาเป็น
อืม
buddy กันยิ่งแบบ ยิ่งสนิทกันมากแล้วคือ ไม่ว่าจะปัญหาอะไรพี่เบนเขาก็จะคุยกับหนูอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
หนูก็เลยโอเคกับพี่เบนนี่ นิสัยก็คือมีบางอย่างที่คล้ายกันแล้วเข้าใจกันอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมฮึ
ก็เลยอยู่ด้วยกันแล้วจะสบายใจมากกว่า
ค่ะ แต่พอหลังจากนั้นต้นก็เข้ามา ตอนที่เรารู้ว่าเป็นต้นที่เข้ามาเป็น วี สิบสาม เนี่ย รู้สึกไงบ้าง
ดีใจมาก
เพราะว่าสนิทกับต้นอยู่แล้ว
คือตอนนั้นเหมือนกับทุกคนก็ทายว่าจะเป็นใครจะเป็นใคร หนูก็แบบ ถ้าเลือกได้อยากให้เป็นพี่ต้น
นี่คือเราเดาเพราะว่าเป็นผู้ชายที่ต้องเข้ามาใช่ไหม
ใช่ค่ะ เพราะว่าครูรักบอกแล้วว่าจะต้องเป็นผู้ชาย
อ่า
เพราะผู้ชายออก
ค่ะ
หนูก็ถ้าเลือกได้ก็ขอเป็นพี่ต้น
อืม
เพราะว่า ถ้านับจากร้อยคน ถ้าไม่ใช่มาร์คที่เป็นที่สนิทก็เป็นพี่ต้นที่สนิทรองลงมาแบบที่สนิทที่สุดอะค่ะ
อืม
แล้วคือ พอเป็นพี่ต้นหนูก็รู้สึกดีใจมากว่า อย่างน้อยๆเพื่อนที่สนิทที่สุดของหนูออกไป อีกคนที่สนิทก็ยังเข้ามาอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
หนูยังโอเคยังมีที่คุยได้ด้วย
อืม อืมฮึเรื่องน้องปอบ้างนะคะ ปอนี่ก็คือหนูสนิทกับเขาด้วยเหมือนกันหรือเปล่าหมายถึงว่าหรือว่ายังไง
อ๋อใช่เพราะว่า มีความชอบเหมือนกัน อยากเข้ามหาลัยเดียวกัน เกิดปีเดียวกัน
อ่า
แล้วก็ชอบศิลปะเหมือนกันอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เวลามีอะไรก็เลยก็เลยโอเคคุยกับปอ
อือฮึ เล่นกับเขาจนจนแบบเกรซไม่พอใจใช่ไหมมีอยู่ทีหนึ่งที่เราไปขี่หลังเขา
อ๋อหนูชอบแกล้ง
เออ
หนูชอบแกล้งคือความจริง
เพราะอะไรคะ
ความจริงเหมือนกับว่า เหมือนกับแกล้งเกรฟอย่างเงี้ยค่ะ
เพราะว่าหนูรู้ว่าเขาคิดอะไรกันใช่ปะ
คือเหมือนกับเหมือนกับ มันมันพยายาม <laughs> เขาเรียกว่าอะไรคือเหมือนสองคนเนี้ยเขาชอบแบบแหย่กันเล่นกันอย่างเงี้ยอยู่แล้วค่ะแล้วคือเพื่อนทุกคนก็ชอบแหย่แบบอู้ปอเก็บปอเก็บคือแหย่เฉยๆอาจจะคิดหรือไม่คิดอันนี้หนูก็ไม่รู้แน่ๆแต่ว่า
อ่าอ่า
คือเกรฟมันก็ เหมือนเวลามีคนไปยุ่งกับปออย่างเงี้ยค่ะ
อืม
สมมตินัตตี้ไปยุ่งเกรฟก็จะนัตตี้อย่างเงี้ยคือเหมือนกับก็แบบโอ๊ยเกรฟอะไรเงี้ยคือไปแกล้งไปแหย่
อืม
แล้วหนูกับไอปอก็แบบโอเคสนิทกันก็คือรู้คือที่เล่นกันก็คือรู้กันว่าไม่ได้คิดอะไรอยู่แล้ว แต่เหมือนกับว่าขอแกล้งหน่อยถ้าเก็บอยู่ก็แบบขอแกล้งหน่อยสนุกดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมยุให้เขาหึงเล่น
ชอบเห็นเวลาเขาทำหน้าไม่พอใจแล้วเหมือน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 มันจะมีแบบอะไรเล่นกันนะจุดจุดนั้นนะคะ
อ่าอ่ะเราไม่กลัวว่าเขาจะไม่ชอบเราขึ้นมาจริงๆหรอ
ไม่ค่ะหนูว่าเกรฟรู้เพราะว่าหนูไม่ได้คิดอะไร
อืม
แล้วคือเกรฟก็เคยบอกไว้ว่าที่เกรฟทำหน้าเกรฟก็ไม่ได้คิดอะไรหรอกก็เล่นสนุกดีอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ปอก็ไม่ได้คิดก็คือสนุกแย่กันไปแย่กันมาสนุกอย่างเงี้ย
อืม อืมพี่พูด